สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านสู่ S72 Academy นะครับ วันนี้เราจะมา unbox package ใหม่กันนะครับ CCK Group นะครับ เรามาดูกันว่าผมสั่งอะไรมานะครับ จะใบ้ให้แล้วกัน มีเสื้อมาให้ตัวหนึ่ง weight kit อันหนึ่ง ลูกกอล์ฟ TP5 น่าจะแถมมาให้นะครับ แต่ว่า Show of the Day อยู่ตรงนี้นะครับ QI 35 Woo 9 องศานะครับ Damn, damn, damn. Holy yeah QI 35 LS นะครับ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดเพิ่งได้มา today วันนี้ครับ Carbon Face ว้าวสวยมาก สวยมากนะครับ พร้อมกับ head cover. Wow, look at that. Okay. Woo woo. QI 35 นะครับ วันนี้วิดีโอใหม่นะครับ วันนี้วิดีโอใหม่มาแน่นะครับ อันหนึ่งนะครับ QI 35 Max หัวไม้3นะครับ Wow, these things good. Wow. โอเค ดูนะครับ โอ้โห สวยไหมสวยงามมากนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเปลี่ยนก้าน 2 อันนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนก้าน 2 อันนี้เป็นตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็จะเป็นตัว Ventus Blue Velocore นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เรามา test driver 2 ตัวนี้กันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ จะมีวิดีโอออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกท่านเตรียมตัวไว้เลยนะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ